สวัสดีนะครับ
และเส้นหลังครับ
ใช่ครับ ยุยุคุณเตี๋ย
สวัสดีครับในเซตที่หนึ่งน้องตัวโน้ตส่งนักกีฬาทั้งสองทีมลงสนามครับ
มันวะ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ของเราเมื่อกี้ตัดไปตอนนี้ตัดมาใหม่นะครับ อ่า
ส้มจีด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ
กีฬาพร้อม
แป๊บนึงนะพี่ทิน
ศูนย์ศูนย์
เจ้ามอสว่าไงครับ มอสตัดไปหน้าซ้ายพี่เชนซ้ายนั่นยกเข้ามาน้องปิม ฮับโอ้โหติดเกี่ยวเจ้ามอสโอ้ยเจ้าหลิว ดาบสองว่าไงครับ พี่เชนยกเข้ามา น้องปิมโอ้ยติดเกี่ยวอีกแล้วโอ้ยเอาจนได้ครับเจ้าหลิวครับ โอ้โห เจ้าหลิวครับ แน่นอนจริงๆครับหลิว ติดเกี่ยวสองครั้งครับพี่เชนหลุดครับเมื่อกี้นะครับ พี่เชนนะครับหลีกวานอนพิฆาตนะครับ
หนึ่งศูนย์
ตัดไปโอ้ยน้องปิมเปิดนะครับพี่เชนยกเข้ามาน้องปิมสแน็คโอ้ ยังจะติดเกี่ยวเจ้ามอสครับแต่เจ้ามอสยกไม่ขึ้นครับมันลูกแรงนะครับเมื่อกี้
ส้มจีดได้แต้ม
ติด อือหือ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งตัดไปโอ้พี่เคนปีนิดนึง ตามยกเข้ามาน้องปิม โอ้ยลูกนี้ครับพี่เชนนะครับหลุดครับ
น้องตัวโน้ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สองต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้นะครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองพี่เชน ตัดมาโอ้ยไปออกครับลูกนี้นะครับ
ลูกออก
สกอร์อยู่ที่สองต่อสองครับตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับที่จะ ไลฟ์สดต่อไป
หนึ่งสาม
อ๋อสวัสดีพี่แว่นครับแอดมินแว่นครับใหม่แล้วครับฝากอ้าวเจ้ามอสปิ้นครับ ฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับพี่แว่นนะครับแอดมินแว่นนะครับพี่ชายผมเองนะครับ พี่แว่นร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดี ยี่สิบสอง user ครับที่เข้ามาชมใหม่ครับ
สองสาม
สองต่อสามพี่เชน พี่เชน เจ้ามอสยกเข้าไปเจ้าหลิวกระทืบ ชื่อชื่อจริงใช่พี่เชนยุทธนาไหม
น้องตัวโน้ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
พี่เชนใช่ยุทธนาไหม อืมอ๋อ อืมนี่แหละครับพี่เชนยุทธนาเหล่ากลางครับ
สี่สอง
สี่ต่อสองเจ้าหลิวว่าไงตัดไปพี่เชนยุทธนาเหล่ากลางยกเข้ามาน้องปิมปะพา สั่นแบ็กดีครับลูกนี้
ส้มจีดได้แต้ม
โอ้โห เอาละครับมาชมผู้หญิงกับ ผู้ชายนะครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับเจ้ามอส ราชนาวีน้องปิมเปิดพี่เชนยกน้องปิมโอ้โห ถ้าไม่มีบล็อกก็เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้นะครับ
สมจิตได้แต้ม
ไม่ไปสนามขอนแก่นบอกครับวันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้อยู่ที่สนามบ้านน้องเบนนะครับอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยครับ
สี่เท่า
สี่เท่าครับ รายการใหญ่ครับชิงรางวัลหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่เชียนยุทธนายกขึ้นน้องปิมประภาโอ้ยติดเกี่ยวเจ้ามอสเจ้าหลิวว่าไง โอ้โห เจ้าหลิวทำเสียเองครับ
สมจิตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ไม่น่าเลยครับเจ้ามอสถึงกับเซ็งเจ้าหลิวแล้วครับ โอ้แอดมินไม่ได้ไปสนามขอนแก่นนะครับวันนี้นะครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่น้องพิมพ์โอ้ เสิร์ฟหลังเท้าเลยครับเมื่อกี้นะครับ ไม่ข้ามครับ มาดูเสิร์ฟพี่เชนยุทธนาครับ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ พี่เชนยุทธนาเหล่ากลาง โอ้โหเจ้ามอสปิ้นตามเข้ามาโอ้โห เสิร์ฟดีจริงๆครับพี่เชนนะครับตัดเข้ากลางเลยครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจแอดมินรีชาร์ปครับวันนี้นะครับ สุดสุดสุดครับน้องปิมประภาแก้วคำใสว่าไงครับลูกนี้
หกห้า
หกต่อห้ามาดูเสิร์ฟ น้องปิมโอ้โหลูกนี้ สุดๆครับลูกนี้โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับหลังเท้าฝานครึ่งลูกครับทำงานแล้วครับน้องปิม โอ้โห เอาละครับเอาละครับ
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดเจ้ามอสรัชนาวีตัดไปพี่เชนยุทธนาเหล่ากลางยกขึ้นมาน้องปิปภาแก้วคำใสโอ้โห เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โห ดีกีก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับน้องปิมนะครับรีคอนด้านะครับ
ห้าแปด
ห้าต่อแปดนะครับ พี่เชนยุทธนายกเข้ามาน้องปิปภาโอ้โหลูกออกครับ นี่นะครับ
น้องตัวโน้ตได้แต้ม
โอ้โห ดีกีทั้งสองฝั่งไม่ใช่ธรรมดาครับฝั่งทางนี้เดินสายแน่นอนครับฝั่งทางนู้นนะครับแต่ก็รีกแน่นอนครับอย่างพี่เชนยุทธนารีกวานอนน้องปิมรีกฮอนด้าเป็นไงล่ะครับ
หก แปด สมจิตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้ ธรรมดาสักที่ไหนเลยครับน้องปิม นะครับ ถ้ายกพี่เชนยกแบบนี้น้องปิมก็คงไม่ให้เหลือนะครับ
เก้าหก
เก้าต่อหกพี่เชนยุทธนาว่าไงนะครับเก้าต่อหกพี่เชนยุทธนาตัดเข้ามาเจ้าหลิวเปิด เจ้ามอสยกเจ้าหลิวโอ้โห เตะหนักเตะแรงครับ
น้องตัวโน้ตได้แต้ม
โอ้ เอาละครับ
เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดน้องปิมเอา โอ้เอสเลยครับลูกนี้สุดๆครับปิมประภา
น้องจีได้แต้ม
โอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละครับ ลูกเสิร์ฟทำงานนะครับน้องปิมครับ นะครับ มาดูเสิร์ฟพี่เชียนยุทธนา
สิบเจ็ด
พี่เชียนตัดมาทางเจ้าหลิวเจ้าหลิวเปิดเจ้ามอสยกเจ้าหลิว โอ้โห สุดๆครับลูกนี้วงเตะเจ้าหลิวครับ
น้องปีได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับ เจ้าหลิวไม่ปล่อยแล้วครับตอนนี้นะครับ ฟาดทุกเม็ดเหมือนกันแล้วครับ
แปดสิบ
แปดต่อสิบครับเจ้าหลิวว่าไง ตัดไปน้องพิมเปิด พี่เชียนยุทธนาน้องพิมโอ้ติดเกี่ยวเจ้าหลิวเจ้าหลิวบอกว่าปล่อยปล่อยปล่อยไล่ได้เองเจ้ามอสโอ้โหมาแล้วครับลูกถนัดครับ นี่นะครับมอสสายเขียว โอ้โห ลูกตบด้วยฝ่าเท้านี่ตบแรงจริงๆครับ
เก้าสิบ
เก้าต่อสิบเจ้ามอสราชนาวีตัดไปน้องพิมเปิดพี่เชียนยุทธนายุกน้องพิมปาโอ้โหลูกนี้ครับ ซันแบ็กแบบนี้ก็ไม่ได้รับแล้วครับ
น้องจีได้แต้ม
ใครจะไปรับไหวนะครับลูกแบบนี้นะครับ เตะไม่ได้ใส่ตัวคนเลยครับเตะหนีทางครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดเจ้าหลิวตัดไปน้องปิมประภาเปิดพี่เชียนยุทธนายกน้องปิมประภาโอ้โหติดเดียวว่าไงครับยังอยู่ดาบสองว่าไงน้องปิมประภา โอ้โห ลูกนี้ครับ
น้องตัวไม่ได้แต้ม
น้องปิมเตะไม่ข้ามครับเอาแล้วครับเป็นแต้มของเจ้าหลิวหรือเจ้ามอสครับ
เปลี่ยนส่ง
เจ้ามันเอาไปสามร้อย
เอาละครับเอาละครับขานอกปั่นป่วนครับ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบมาดูวงเสริมน้องปิมลีคอนด้า โอ้โหแล้วเอ้า เป็นไงล่ะครับ วงเสิร์ฟน้องปิมประภา
น้องจีได้แต้ม
โอ้โหเจ้าหลิวถึงกับหลุดแล้วครับเสิร์ฟดีจริงๆครับตัดเข้ากลางลูกนี้นะครับ โอ้ยเจ้าหลิวนี่ ต้องยอมครับลูกนี้ต้องยอมครับ มาดูวงเสิร์ฟพิเชนยุทธนาเรากลางของเรานะครับบีปานอนพิฆาต
สิบสองสิบ
พี่เชนตัดมาเจ้ามอสหนึ่งเจ้ามอสสองเจ้าหลิวต้องขึ้นฟาดแน่นอนโอ้โห เจ้าหลิวครับ โอ้โห ช่วงยาวช่วงสูงช่วงใหญ่เตะหนักเตะแรงครับ โอ้โห เอาละครับ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ด อังปิม ออกครับลูกนี้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้ โห เอาละครับ
สิบสองเท่า
สิบสองเท่าครับเจ้ามอสราชนาวีมอส โอ้โหตัดไปน้องปิ๊มเปิดพี่เคนยกเอาพิมโอ้โห คือทั้งคู่นี่คือเตะร้อยแน่นอนครับอยู่ที่เกมเสิร์ฟแล้วครับ
ส้มจี๊ดได้แต้ม
นะครับ อยู่ที่เกมเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้
สิบสองสิบสาม
สิบสองต่อสิบสามฝั่งทางนี้ยังตามอยู่ตัดไปน้องปิมเปิดปินนิดนึงพี่เคนยก น้องปิมโอ้ สุดๆครับ
ส้มจี๊ดได้แต้ม
โอ้โห นะครับ โอ้โหต้องยอมนะครับต้องยอมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
พร้อมครับ
ตอนนี้จะอยู่กันนานๆแน่นอนนะครับ
กีฬาแต้มเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่เจ้ามอสรัชนาวีโอ้ยลูกนี้ เอาละครับยังมีลุ้นแล้วครับเจ้ามอส
ส้มจี๊ดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาละครับ สิบสามต่อสิบสี่ครับตอนนี้นะครับ เอาละครับ ลูกนี้นะครับ เอาละครับมาดูอยู่ที่เกมเสิร์ฟของพี่เคนยุทธนาแล้วนะครับ
สิบสี่สิบสาม
นี่แหละครับสกอร์แต้มไหลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สิบสี่ต่อสิบสามพี่เคนยุทธนาเรากลางโอ้ตัดยอดลูกนี้หรือเปิดเจ้ามอสยกเจ้า เหลียวเอา โอ้ยลูกนี้ครับ เจ้าหลิวครับทำกองเชียร์เสียวแวบครับ เออเออเออดูหนึ่งเอาแล้ว
อยู่คู่ไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน
ยกครั้งมา
สิบสี่ เท่า
สิบสี่เท่าครับเอาแล้วครับกลับขึ้นมา อยู่ที่เสมอแล้วเจ้าหลิวโอ้ย หนูเต็มข้ามเลนครับโอ้โห
ส้มจี๊ดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับน้องพิมและพี่เคนขึ้นนำแล้วครับ แต้มนี้จะเกมไม่เกมครับ เกมไม่เกมต้องรอชมครับ นะครับลูกนี้ ฝั่งทางเจ้ามอสและเจ้าหลิวนี่ตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นวิกฤตนี่ครับ เป็นรองแล้วครับตอนนี้นะครับอยู่ที่เกมเสิร์ฟเจ้าหลิวนะครับตอนนี้เจ้าหลิวจะพลิกวิกฤตได้ไหม
พร้อมครับ สิบสี่สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าเจ้าหลิว ตัวไปทางน้องพิมพ์น้องพิมพ์เปิดได้ดียกเข้ามาน้องพิมพ์ โอ้ยสุดๆครับ
สิบสี่สิบหกเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
โอ้ยเซต แรกนะครับ
เปลี่ยนแดน
เป็นฝ่ายทางน้องปิมและพี่เชนยุทธนา
การแข่งขันในเซตที่หนึ่งส้มจี๊ดชนะสิบหกต่อสิบสี่นักกีฬาพัก
ชนะ เจ้าหลิวและเจ้ามอส ไปด้วยสกอร์สิบหกต่อสิบสี่แต้มนะครับเซตแรกนะครับต้องชมด้วยสองครับ จะเป็นสองต่อศูนย์หรือจะตีเสมอขึ้นมานะครับต้องรอชมนะครับ เซตที่สองเริ่มนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณมากที่ยังไม่ไปไหนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
กีฬาพร้อม
แชร์เข้าเพจใหญ่ๆนะครับ
เริ่มศูนย์ศูนย์
ดันตะกร้อร้อยเอ็ดครับ พี่เชียนยุทธนาอุตัดยอดไปเจ้ามอสหนึ่งมอสสองเจ้าหลิว ครับโอ้โห ขึ้นเตะดีจริงๆครับ สุดๆกับเจ้าหลิวครับวงเตะ ช่วงสูงช่วงยาวช่วงใหญ่ครับ
ศูนย์หนึ่ง
มาแล้วครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ น้องปิมวงเซิร์ฟ โอ้เซิร์ฟยอดไปเจ้ามอสปิน โอ้โหลูกนี้
เสีย
โอ้ฟาว
ผู้เล่นน้องสกลนดถูกตาข่ายส้มจีได้แต้ม
ฟาวครับ โอ้เจ้ามอสฟาวครับ เอาแล้วครับแต้มเสมอกันมาแล้วครับ
หนึ่งเท่า
พี่เชียนยุทธนาเรากลาง โอ้โหเสิร์ฟไปเจ้าหลิวเปิดปีนิดนึงเจ้ามอสตามยกเจ้าหลิว โอ้ เตะพลาดครับเจ้าหลิว
ส้มจีได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ หลิวตะกร้อแตก ตะกร้อแตกก็ต้องลองชมครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี เจ้าหลิว เอฟ ซี น้องปิมครับตัวเตะ
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองเจ้าหลิวโอ้หลังเท้าปั่นมาเจ้าน้องปิมปิ้น พี่เคนโอ้ลูกนี้โอ้เก๋าจริงๆครับ นี่แหละครับอย่างดีกี้พี่เคนยุทธนาครับ โอ้นะครับยุทธนาครับ โอ้
หนึ่งสาม
ครับขอบคุณมากครับนะครับ เอาแล้วครับ พี่อูว่างั้น นะครับ โอ้ยน้องพิมพ์โอ้โหแก้ไขไม่ข้ามครับขอบคุณครับแอดมินพี่แว่นครับ นะครับ อ่าขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับพี่ชายนะครับส่งมาเรื่อยๆนะครับผมผมจะได้ศึกษานะครับและเรียนรู้ข้อมูลไปด้วยนะครับ
สองสาม
มา ยุทธนานะครับ พี่ยุทธนาเรากลาง นะครับหรือว่าพี่อูนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เรียกวานอนพิฆาตนะครับ มาดูวงเสิร์ฟน้องปิมประภานะครับ
สามเท่า
สามเท่าครับสกอร์ น้องปิมประภาจะกี้ไปทางไหนโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้โหน้องปิมลิงฮอนด้าครับ
น้องตัวโน้ตได้แต้ม
นะครับ เอาละครับมาดูวงเสิร์ฟ พี่ยุทธนานะครับ หรือพี่อูของเรานะครับ
สามสี่
ยุทธนาลาวกลาง ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับหลิวโอ้โหหลิวตะกร้อแตกโอ้โห นะครับช่วงนี้เล่นเน็ตไปหน่อยนะครับเจ้าหลิว เอาละครับ เอฟ ซี มอสริวครับขอบครับผมมาเชียร์กันไปครับ เอฟ ซี มอสริวหรือ เอฟ ซี พี่ อ่าอูน้องปิมนะครับ
สี่เท่า
เอาละครับ น้องปิมประภาแก้วคำใสน้องปิมตัดไปเจ้ามอสหนึ่งเจ้ามอสสอง หลิวโอ้โหไม่พลาดครับ โอ้โห แต่ก็แตกเลยครับนะครับ ปิมสู้ๆก็ว่ากันไปนะครับกองเชียร์ผู้หญิงนะครับก็มาสวัสดีนะครับ
ห้าสี่
ท่านที่มาใหม่นะครับห้าต่อสี่เจ้ามอสตัดมาน้องปิมเปิดไม่ออกกระทึบโอ้ยหลิว โอ้โหลูกนี้เล่นเร็วเลยครับน้องปิมครับ
สมจิตได้แต้ม
โอ้โห สุดๆครับน้องปิมครับ นะครับ โอ้โหคู่นี้หลีกทั้งคู่ครับ ฝั่งทางนู้นเดินสายแน่นอนครับสารคามนะครับ
ห้าเท่า
เจ้าหลิวหลิวเดินสายโอ้โห
สมจิตได้แต้ม
จะหลังเท้าตัดหยอดครับส้มจี๊ดได้แต้มครับในสีเสื้อส้มเกตนะครับ อย่างพี่เชน อย่างพี่ยุทธนานะครับคู่กับบิมประภานะครับ
ห้าหก
ห้าต่อหกครับเจ้ามอสราชวิถีตัดโอ้โหน้องปีเปิดดีพี่ โอ้โหสุดๆครับ นี่แหละครับ อูปิมครับ
สมจิตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
อืมคู่นี้นะครับไม่ใช่อูครับชื่อเชนโอครับผมนะครับ บางคนก็เอาโอเคโอเคครับนะครับเชนนะครับสวัสดีป้าโดมครับฝากร้อยแชร์นะครับ พี่โดมประเวศนะครับ ป้าโดมประเวศศรีพรหมบุรีนะครับ
เจ็ด ห้า
เจ็ดต่อห้าว่าไงครับ พี่เชนโอ้โห ไม่ข้ามลูกนี้นะครับ เอาแล้วครับไล่ขึ้นมานะครับเจ้ามอสราชวิถีนะครับกับเจ้าหลิวสารคาม มาดู
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับมาดูเสิร์ฟน้องปิมครับหลังเท้าว่าไงโอ้หลังเท้าหยอดเจ้าหลิวยังทันเรียบร้อยไหม โอ้โหหลิว โอ้ลูกเสิร์ฟน้องปิมครับลูกนี้นะครับ เจ้าหลิวถึงกับชักเลยครับโอ้โหเสิร์ฟหลังเท้าปั่นหยอดครับเมื่อกี้นะครับ สุดๆครับ นี่แหละครับ ระดับดีกรีลีกนะครับ
แปดหก
แปดต่อหก คงไม่ใช่มาเพราะ โชคช่วยนะครับฝีมือล้วนๆครับนี่นะครับเจ้าหลิวเปิดไม่ออกน้องปิมว่าไงฟรีบอลชวกโอ้โห ไม่ข้ามครับน้องปิม โอ
น้องสุนทรได้แต้มเปลี่ยนส่ง
้ไม่ข้ามครับ น่าเสียดายครับ
เจ็ดแปด
เอาแล้วครับ เจ็ดต่อแปดเจ้าหลิวว่าไงหลิวตัดมาพี่เชนหลังเท้าแน่นๆยกเข้าไป อิมโอ้โห ไม่ต้องรับแล้วครับ สุดๆครับปิมประภานะครับ สุดจริงๆครับ ปิมประภาแก้วคำใสของเรานะครับ นักตะกร้อหญิง
เจ็ดเก้า
รีคอนด้านะครับ เจ้ามอสเดินสายว่าไงโอ้โหจะวัดเลยครับวัดลูกเสิร์ฟเลยครับลูกนี้
สมจิตได้แต้ม
ไม่ข้ามครับ เอาละครับสมจิตได้แต้มแล้วครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดต่อสิบ ตัดมาโอ้ยน้องพิมพ์เปิดเข่าพี่เคนยกน้องพิมพ์โอ้โห สุดๆครับ กองเชียร์น้องพิมพ์เสียงดังครับตอนนี้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปเยอะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เริ่มเสียงดังมีเฮนะครับ เชียร์ให้จบสองเซตครับ คงจะไม่ง่ายนะครับ
สิบเอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดฝั่งทางนู้นเดินสายแน่นอนครับ คงไม่ง่ายให้ เป็นหมูให้เชือดเลยครับ ยกเข้ามา หลิวโอ้โห ตะกร้อแตกแล้วครับ เอฟ ซี เขาบอกมานะครับหลิวตะกร้อแตกครับ เตะนี่โอ้โหไม่ต้องรับแล้วครับ เดินเข้าไปสิบสี่สิบห้านี่หน้าแหกแน่นอน
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปด แสงแดดเป็นปัญหาหรือเปล่าจะมอสหนึ่งมอสสองหลิว ตะกร้อแตกโอ
เสีย
้ โอ้โห
ผู้เล่นน้องสนตกตาข่ายสุขจิตได้แต้ม
เสียครับลูกนี้นะครับ โอ้โห บาดเจ็บหรือเปล่าครับต้องรอชมครับ นักกีฬาครับแต่ก็น่าจะไม่เป็นไรครับสมรรถภาพร่างกายแข็งแรงดีครับนะครับ น่าจะสู้ไหวครับเจ้าหลิวนี่แหละครับหัวใจนักสู้ครับ นะครับให้เวลาพักนิดหน่อยครับกรรมการนะครับ มีเวลาพักทดเวลาบาดเจ็บได้นะครับ เจ้าหลิวลูกนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับขึ้นไปนะครับ ชงเข้าใกล้ตะไคร่นิดหน่อยครับเจ้ามอสนะครับ นี่แหละครับสภาพร่างกายของนักกีฬาครับ แข็งแรงครับ เจ็ดปีที่แล้วสดมากครับหลิวท่าขอนยาง บัณฑิตเอเชียขอบคุณมากครับ มาแล้วครับ ข้อมูลแน่นๆครับ หลิวท่าขอนยางครับนะครับนี่แหละตัวเตะดังๆนะครับแน่นอนครับหลิวท่าขอนยางนะครับ บัณฑิตเอเชียนะครับเมื่อกี้นะครับสมรรถภาพร่างกายแข็งแรงดี นะครับ ต้องปฐมพยาบาลนะครับ น่าจะเป็นแฟน แฟนที่มาด้วยนะครับ เป็น เช็คเจ้าหลิวนิดหน่อยครับ เจ้าหลิวบอกว่าสู้ไหวนะครับ ยังอยู่ได้ ก็เจ้าหลิวบอกว่าไม่ไม่ไหวแล้วครับเจ้าหลิวบอกว่า เป็น อาการบาดเจ็บน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ น่าจะ น่าจะ บาดเจ็บนะครับ ก็คงจะสู้ไม่ไหวนะครับเจ้าหลิวนะครับให้เจ้าต้นฟุกสารคามเข้ามาแทนนะครับ
พร้อมครับ
นะครับ เจ้าหลิวบัณฑิตเอเชียนะครับหลิวท่าคอนยาง
สิบสองแปด
สิบสองต่อแปด พี่เชนว่าไงเชนยุทธนาเหล่ากลางโอ้ยนี่แหละครับต้นฟุกครับ บอกแล้วครับ เข้ามาใหม่ยึกยักนี่ใส่เลยครับพี่เชน
จีได้แต้มเปลี่ยนส่ง
อย่ายึกยักนะครับอืม โอ้โหเมาแล้วครับขานอกปั่นป่วนครับ
แปดสิบสาม
แปดต่อสิบสามเจ้ามอสว่าไงยังไม่ยอมนี่นะครับมอสมาแล้วครับลูกเสิร์ฟทำงาน อืมครับสวัสดีครับ ที่ ได้เตะได้เตะ
เก้าสิบสาม
ได้เตะ ได้เตะอยู่ วันนี้ ฮะ ทำไม
สมจิตได้แต้ม
อยู่ในพี่เตยเลย ไหนพี่พี่เตยอยู่ไหน
กีฬาตั้งมาเกม
แต้มเดียวเกมครับ
เก้าสิบสี่
อ๋อ อยู่ไหนอยู่ไหนพี่เตย โยกก็ไปเกมหรือไม่ เอายังอยู่ครับเอาแล้วครับแป๊บนึง
ลูกออกน้องตัวโนได้แต้ม
เตะเตะเหมือนเดิมแหละเตะที่เก่า
เปลี่ยนส่ง
เตะผมเนี่ย เออเตะเนี่ยต้องพี่เตยน้ำมันละ เตะเนี่ย เป็นไรนี่ใส่ละพี่เตย อืม อัน
สิบสี่สิบ
อ่ะวัน เมื่อนี้เลยครับผมไม่เตะมื่อนี้นะ ก็เลยไปเตะอันอันแต่ว่า อันนี้ก่อน
สิบสี่
ของยูขาวที่เห็นเป็นไง
สิบเอ็ด
แต่ว่าแต่ว่ามื่อนี้ใส่เสื้อเดียวโซกันนะ ใส่เสื้อเดียวโซกันใส่ ที่เขาเตย โน้
ส้มจี๊ดได้แต้มสิบห้าสิบเอ็ดเกมนักกีฬาเส้นหลังครับสรุปผลการแข่งขันส้มจี๊ดชนะน้องตัวโน้ตสองต่อศูนย์เซต
เดี๋ยวนอนไหน ไหนมึง เขาแพ้แน่ ถ้าได้ภาคเตะนะ
นักกีฬาเชิญแยกครับ
เอาละครับสองเซตรวดครับ
เสียน้ำพุนะครับอัดฉีดนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
น้อง
อัดฉีดน้องปิมนะครับกับทีมนะครับ